แกก็ได้ขนมกินมา
เบิ่งพี่น้องครับโอ้
นี่ห้างแรก
โอ้ยเอา เอาข้างบนเลย ข้างไงเหรอ เงี้ยบังไม้ บังไม้ทั้งไต่
เดี๋ยวมันบ่
ไปครับพี่น้องครับ เอา
แค่เป้า
นี่ไง เอายังก็มานำอยู่นะ
ตาย ไป
เอา
อยู่บ่ล่ะ
ห้างบักไงพี่น้องครับ โอ้
เดี๋ยว
โอ้ยไม่หอดบักพริกมา
งามคักอยู่ มาก็ได้
เนี่ยนะครับ
ต้องใส่เงี้ยอยู่กัดล่ะ
เอาแม่
เอามา
เอาโหลด เอาห้างหน่อยกัน
ที่เขาอยู่บ่เจ้าบ้าง ใช้หลักไทย
มาเด้ โอ้ยมีอยู่พี่น้องครับ โอ้ยมี
หูทีมันก็
โอ้ย โอ้ยห้างนั้นมีคนแย่เหรอมั้งนั่นแม่น
แง่ก้อนหนานี่เป็นล้นแล้ว
เดี๋ยวแย่อีก พามาแย่ใครมาได้เอา ฮะ
นี่ห้างแรก
โอ้ยเอา เอาข้างบนเลย ข้างไงเหรอ โอ้ยใครเนี่ยมีลมพี่น้องเลย ฮ้อนครับ เออ ไม่บ่ถือกมอง แง่บังไม้ บังไม้ทั้งไต่
เดี๋ยวมันบ่ทันเบิดอยู่
เออทั้งใต้นั่นแหละ
มันห่างใหญ่หลายมันก็แบบไม้มันน้อยเนาะ
อุ้ยมันก็หล่นมันก็ได้หลายอยู่เด้
ไม้มันน้อยมันก็เลยแบบ
นี่ ฟังงาทั้งพี่อ่ะ เออทั้งใต้งา
โอ้ย
บ่เอามาเอาออกมาข้างนอกเลย เข้าในก็นั่นเอง
คือไข่มันหลายอยู่แต่ไม้เฮามันน้อยไงมันก็เลยแบบเคาะบ่ทั่วถึง
เข้าทางในอีก บ่อีกช่องหนึงถอดออกมากันเออเออเข้าบ่เออนั่นล่ะ
อู้
นั่น เห็นบ่ล่ะ
ไข่ แบบหลายเลย
อู้มีไข่เด้อพี่น้องครับ
โอ้ควันเฮา รอบแล้วควัน
เบิดไป นี่บ่ว่างไว้นี่วะ
บ่เบิดดอก พูด
ไข่โลนเต็มเลยพี่น้องครับ
มันเป็นไข่จับกับใบ
แม่น
เห็นเลย ก็มีแต่ไข่ได้ล่ะบ่มีเป้งได้ล่ะ
อืม โอ้ ห้างมันใหญ่ครับพี่น้องครับวันนี้ ไม้เฮามัน <laughs> ไม้เฮามันน้อยมันเคาะบ่สะดวกนะครับ
โอ้ไข่
โอ้ ยเบิ่ง ไข่คูโคกๆอะ เนี่ย
แม่ได้ว่าหยัง แกก็ได้ขนมกินมา
เบิ่งพี่น้องครับโอ้ เนี่ย เอาครับพี่น้องครับนะครับ <laughs> พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงนะครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อุ้ย ได้แบบ เนี่ย อย่างงามเลยเด้อพี่น้องครับ นะครับ แต่ว่ามันก็สิค้างอยู่ในง่า แบบหลายนะครับ แบบหลาย เพราะว่าไม้เฮามันบ่ค่อยดีปานใดนะครับผม มันห้อย มันหล่น เอาง่ายๆ มันหล่นเบิดนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ นะครับ ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ